สวัสดีครับ เราจะมา เชื่อมแอป Tuya ครับ เข้ากับตัวกรนะครับ อันนี้เป็นตัวกร G สองร้อย นะครับ ขั้นแรกครับ เข้า Setting ครับ
Manage user, press one.
จากนั้นครับ กด สอง ครับ เพื่อเข้า Setting
Set parameter, press one.
จากนั้นกด สาม ครับ
Turn on, press one.
กด หนึ่ง ครับ On จากนั้นเราเข้ามานี่ครับ
On.
ตัวแอปนะครับ เข้ามาที่ เซ็นเซอร์ความปลอดภัยนะครับ นี่ฮะ แล้วก็เลือกตัวกรประตู Wi-Fi นะครับ อันนี้ เราจะต้องตั้งค่าก่อนนะครับ เปิดตัวตำแหน่งนะครับ จากนั้นเราจะต้องเปิด Wi-Fi นะครับผม เพื่อเชื่อม นี้ผมก็เข้า ตัว Wi-Fi เรียบร้อยนะครับ เนี่ยก็ใส่ password อะไรพวกนี้ให้เสร็จนะครับ จากนั้นกด เนี่ย มันจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นบอกว่า success นะครับ เนี่ย มันก็จะเชื่อมต่อให้ แล้วก็กดเสร็จสมบูรณ์ นะครับ แล้วก็วิธีการ ตั้งค่าก่อนนะครับ สมมุติเราจะตั้งค่า password หรือสแกนนิ้วนะครับ หรือการ์ดนะครับ ให้นำการ์ดมาครับ ให้กด
Manage user, press one. Add user, press one.
ให้กดหนึ่ง ครับ
Add administration, press one.
กดหนึ่งครับ กดหนึ่งครับ
User I D
ในช่วงนี้นะครับเราสามารถกดรหัสได้เลย
zero
หรือว่าสแกนนิ้วได้เลย
zero one.
แล้ว ก็แตะการ์ด
If add,
ได้เลยนะครับ
please input your password,
แล้วกด
fingerprint,
สมมติว่าเราใช้
card.
สองสาม จากนั้นกดสี่เหลี่ยมครับ
Please input the same password.
แล้ว จากนั้นให้เรากดซ้ำอีกครั้งครับ
Succeed. You can input continuously.
แล้วก็ จากนี้เราก็จะทำสแกนนี้ก่อนก็ได้
Press star for. Please input the same fingerprint.
กดอีกครั้งครับ
Please input the same fingerprint.
กดอีกครั้งครับ
Succeed. You can input continuously.
เรียบร้อย ครับ จากนั้นเราเอาการ์ดมา
Press star.
ทาบไปเลยครับ
Succeed. You can input continuously.
นี่ฮะ จากนั้นเราออกได้ เลย
Add add exit.
เราลองดูนะครับ ล็อก และ นี่ฮะ กดล็อกครับ กดสแกนนิ้ว หรือเราจะลองกับนิ้วอื่นก็ได้นะครับ นะฮะ อ่า อันนี้คือไม่ไม่สแกนนะครับ กดนิ้วชี้ครับ สแกนเรียบร้อยครับ กดรหัสครับ ถ้าเราจากนั้นเราลองกด password ผิดดูนะครับ
Illegal user.
อ่า มันจะไม่ปลดให้นะครับ อันนี้สมมติเราอยู่ อ่า กดมีคนกดกิ่งนะครับ อ่า เรายังเชื่อมอยู่กับตัวโทรศัพท์นะครับ นี่ฮะ ตัวโทรศัพท์นะครับ มันจะแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ จากนั้นกด และกดยืนยัน ก็จะปลดล็อกได้นะครับ ขอบคุณครับ